เชิญพวกมึงเลือกก่อนเลย นะมึงเลือกก่อนเลยเพื่อนนะโอเคกูออฟอีกแล้ว <laughs> ครับผม เจออีกแล้วครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เป็นฝ่ายแบนแบนแน่ๆอ่ะมูลาดอืม อืม แบนตัวไหนดีนั่นแหละใครแบนก็แบนไป แบนไปเลย อ่ะแบนไปไอ้สัตว์ เมดกับโลมมึงไม่แบนมึงโดนตีแน่ๆโลมมึงแบนดิไอ้สัตว์
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อืม อีกนิดเหรอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
อืมโอเค ได้เลย โอเมนเยี่ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กับกีตาร์คู่ใจ ประกาศดาคอแล้วเนี่ยเรา ฮะโอ้โห carry carry ไอสัตว์ carry เอ้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ย อืมเอาละ ต้องใส่แล้วล่ะ หรือต้องเอาแบบเป็น damage มั้งเพราะว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อืมผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามัน ขอแบบ damage หน่อยได้ไหม โอเคอย่างนี้แล้วกัน
เหลืออีกสิบวินาที
แต่ว่านะ flicker ดีกว่า มา ได้เลย โอเมนมาแล้วจ้า เอ้เดี๋ยวดาเซ็ตยอแล้วไอ้หนุ่ม นะสวัสดีกันทุกคนครับผมวันนี้ก็มากับ Eak Non Len เช่นเคยครับผมนะวันนี้ก็จะเจอกับน่าจะเป็น มาลอด นะ damage true damage ซะด้วยชิบหายแล้วนะฮะแต่ว่าก็เจอกิลเดอร์เจออลิกิลเดอร์ครับผมแล้วก็คีร่าเป็น mage ครับผมผมน่าจะรอก่อนรอ รอคีร่านะครับไม่ก็คิกซี่แหละปัญหาสองตัวแหละ นะสองตัวนี้ไม่ขึ้นมาคือผมซวยจะเจียดนะ แต่มันก็มีลด damage ด้วยใช่ไหม อ่ะ คิกซี่มันจะเข้ามานะ โอเคส่วนอลิสนี่คือ มึงไม่แบนแต่ก็โอเคมันไม่ได้อยู่ในในการแบนตรงนี้นะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอเคก็สวัสดีครั้งนั่นเองครับผม
ได้ยังว่างอ่ะ ได้พร้อมเติม
ได้ยังหว่างไงเพื่อนหน่อยได้ยังหว่างเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวพี่แบกเอง
ไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่แบกเอง
พร้อมเติม
เติมอะไรไอ้กระสอบไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย แน่อยู่นี่เปล่าไอ้สัตว์ไม่อยู่ เฮ้ยมีเสียงกีตาร์ด้วยอ่ะสุดยอดเลยชอบชอบอ่ะ อืม อืม คิกซี่ช่วยหน่อยโอเค ขอบคุณมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเอาละไอ้ลอดมึงโดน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 กูละไอ้สัตว์โดนกูละโดนกูละโดนกูละไปไหนเลยสัตว์มานี่มานี่มานี่
First blood.
เอ้ยไปไหนเดี๋ยวเชียงเคียงเคียงพี่เคียงน้องอ่ะเวทปากกูเลยชอบเลย จัดไป
You have been defeated.
ถูกต้องนี่แน่โอเคถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
อ่าวัตถุไฟบอกว่าไอ้ห่าบัฟแดงกูไปซะแล้ว
จุดจบของพวกแกมาถึงแล้ว
ถือว่าดีนะเพราะว่าแบบผมไม่มีปัญหาเพราะว่า เริ่มขึ้นแล้วล่ะเพราะว่ามาหลอดเริ่มขึ้นแล้ว ว่ามาหลอดสติขึ้นแล้ว มามาไปเจอกันเจอกัน มาสิมา
ปรบมือมักทำให้ข้าลืมว่าคือใคร
เฮ้ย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 ขอหน่อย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรล่ะเราวะอย่าอย่ามาพี่หน่อยเอ้ยเอ้ยปะปะปะ ปะปะปะ
An enemy has been defeated.
เอาแค่พอหอมปากหอมคอผู้ชมครับ
Dragon and Slayer have appeared.
ผมชอบเสียงกีตาร์พวกนี้
ถอยก่อน
เสียงเบสป่ะ อืม ไม่มาหรอก เอาตีไปก่อนตีไปก่อน ตีเอาบัฟไปก่อน เย้ เอ้ยอยู่นี่นี่ก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาไหนกลับไปทางนั้นไอ้หนุ่ม อ่าขอเลือดหน่อย
Dragon has been
ยอดเยี่ยม ตอนนี้เราได้เปรียบเยอะมากฮะเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
คลิกมาได้ไปไหนกลับไปทางนั้นเลยกลับไปทางนั้น อ่า
You have defeated an enemy.
อ่ากลับไปทางนั้นไอ้หนุ่ม อืม ไปทางนั้นเลย ไม่เอ้ยไม่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพอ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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อนผมไม่ไหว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 นะผมไม่ไหวผมไม่ไหว
ถอยก่อน
ไม่ไหวอะไม่ไหวแล้ว เทลบอกว่าเทลจะช่วยเราได้นั่นแล้วเทล เงียบไปทำไมล่ะเสียงเงียบทำไม อืม ชอบเสียงโซโล่เบนมาก
ถอย
การแสดงจะเริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ เตรียมตัวให้พร้อม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียดายมันได้ dark ทำอะไรได้ dark ก็โอเคหน่อยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยเฮ้ย กูอยู่นี่ ตีกูสิ มึงไม่ตีกูวะ แอนแน่ยายาเตะ
พวกเจ้านี่
อายาเตะไม่อยู่ไอสัตว์ อืมอยู่ไหนเราอยู่ไหนเราเอ้ยไปไหนอ้าเสร็จกูสิเสร็จกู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 เสร็จ
ต้องการกำลังเสริม
เสร็จกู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 
You have defeated an enemy.
เสร็จกู ไปไปต่อไปต่อไปต่อบับบับแดงบับแดงไปแดงเอ้ยบับแดงไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แดง เอ้ยไม่ให้เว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 ้ยไอ้ยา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  อันนี้ช่วยกูเลย อืม เออโอเคโอเคมาเลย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 ได้ได้ได้อยู่ได้เออได้อยู่ได้อยู่
An ally has been defeated. Ultimate!
พี่เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้ โอ้แฮร์รี่โอ้โคตรมันเลยเล่นโอเมนเนี่ยยังมันเลยมันรัวๆกิลเดอร์มึงยิงอะไรของมึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคไม่ใช่ dark นะไม่ใช่ dark นะโอเคได้ได้ได้อือยัง มัน
Your tower has been destroyed.
ยังมันยังมัน อย่างมันเลยพี่น้อง
ดนตรีและเสียงตบมือ มักทำให้ข้าลืมว่าเคยเป็นใคร
ใครล่ะ ใครล่ะจ๊ะหรือก็เป็นใครมานี่เลย เอาให้หมดเอาให้หมดอ่านะขอเอ้ยไม่ใช่รอดรอดอืมอย่าอย่า
ถอย
อย่าเล่นอย่างนั้นเอ้ยขอเลือดนะโอเคไอ้ นี่ก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่ากลัวอบับแดง อะไรอะอะไรอะอะไรของเตงอะเตงอย่าที่เตง กูโดนสองต่อแล้วนะ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝัน มึงมาอะไรกับกูวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ระวังด้วย
ใจเย็นเย็นไอสัตว์
ปาร์ตี้นี้มันสนุกเหลือเชื่อจริงๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
สนุกชิ บหาย สนุกชิบหาย อืม สนุกจริงโว้ย
An ally has been defeated.
เอ้ย ผมพยายามทำเต็มที่แล้วนะ เทลช่วยด้วย มันจะน่ากลับมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่าน่ากลับมาชัวร์ น่ากลับมา
Dragon has been defeated.
มาไหนว่าแล้วต้องกลับมาจริงด้วย
มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น
ไปกลับไปทางนั้น เฮ้ยอยู่นี่เหรอเฮ้ยไอสัตว์สามตัวเลยเฮ้ยกูดีก่อนดีก่อนเอ้ยไอสัตว์ไม่เข้าไม่เข้ากูเลยไม่เข้ากูเลย ดาวกระจายมานี่ดาวกระจาย
An enemy has been defeated.
ดาวกระจายไปไหนแล้ววะดาวกระจายไปไหนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอเค
An ally has been defeated.
ต้องให้กูไป
An enemy has been defeated.
กลับก่อนเถอะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
Enemy ultimate.
ขอโทษด้วย
ไอ้หนุ่ม
Enemy double kill.
โอ้โหชิบหายแล้ว นะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรไม่ไม่ได้
Shut down.
ขอโทษด้วย
ขอโทษด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใครแตกเยอะวะโอ้โห อื
Your tower has been destroyed.
ม ต้องเกาะใช่ปะ อือ
An enemy has been defeated.
เออโอเค
An ally has been defeated.
อลิสมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ได้เลย
Shut down.
แม่งเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
แม่งเอ้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยไปมานี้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 
You have defeated an enemy.
ไปไหนมานี้มานี้ กูเข้าได้หมดนะกูเข้านะกูเข้านะกูเข้า หมดกู
Your tower has been
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เข้าหมด กูเข้าหมดแม่งเอ้ย
destroyed. Enemy onslaught.
แม่งกูเข้าหมด นะกูเข้าหมด
เคลียร์ creep เลน Dark ทีเคลียร์ creep เลน
ได้
Dark ทีเคลียร์
Your tower has been destroyed.
creep เลน Dark ที
Dragon and Slayer have evolved.
ไม่เอาละโอ้ ตายแล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถ้ารวมได้รวมนะรวมได้รวมนะเพื่อนนะ รวมได้รวมนะเพื่อน กูขอร้องละรวมเถอะรวมเถอะเพื่อนไอ้สัส
ความโกลาหลคือพลังที่แท้
เพราะว่านั่นจะเป็น damage หลัก
Dark Slayer has been defeated.
แต่ปัญหาคืออะไร ไม่ต้องห่วง อะไรอะไรอะไร ไฟบอได้เลยไฟ บอยสัตว์ตายไป
You have defeated an enemy.
หมดเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไอ้โนมไปไหน
An enemy has been defeated.
ไปไหน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
มึงเอ้ ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
An enemy has been defeated.
ได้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 สัตว์แม่งเอ้ย
โจมตีโจมตีป้อมศัตรูเลย
บอยิงดิเออยิงไปยิงไปโอเคยอดเยี่ยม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 ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ยต้องกูต้องกู ต้องกู ยิงไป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 
โจมตี creep เลน Dark ที
โอเค
ไม่ต้องตกใจ ถอย
ถอยสัตว์มานี่เลยมานี่เลยมานี่มานี่มานี่สัตว์มานี่แตกไปซะ
Ultimate. You have been defeated.
เฮ้ย
Enemy bloodbath.
เฮ้ย เฮ้ยถอยไป
Double kill.
อยากเล่น
Enemy double kill.
ไอสัตว์อะไรกันเนี่ยตายไม่ตายตายเหอะโอเค
Triple kill.
หนี หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนถูกต้องทำถูกแล้วเออเออเออทำถูกแล้วทำถูกแล้วหนีก่อนเลยหนีก่อนถูกต้อง
ฉันจะไปเลนกลาง
เออนะให้บัตยิงให้บัตยิงให้บัตยิงไอ้บัตยิงไอ้สม
รีบไปกันป้อมก่อนรีบไปกันป้อมก่อน
อืม
Your tower has been destroyed.
ผมมันนะ
Your team has destroyed a tower.
ผมมันนะผมมันนะมานี่สัตว์มานี่มานี่มานี่ลงมานี่
You have defeated an enemy.
ไม่ให้ ไปไหน ใครอยู่แถวไม้อันหรออันแน่รู้อยู่แถวนี้ไอ้ไหนคิวเดอร์คิวเดอร์เอ้ยพลาดเราพลาดมากมึงถอยก่อน
ถอย ถอย
ถอยก่อนเอ้ยมานี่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 
Dominating.
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
An ally has been defeated.
อุ้ยตายแล้วมามา ช้าจังเลย
You have been defeated.
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
An enemy has
มา ช้า
ฉันจะ
been
จังเลยเพื่อน
ไปเลน Dark Slayer
defeated.
Nice assisting.
ดูสิโอ้โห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 
เคลียร์ creep เลนมังกรที
อืม
เคลียร์ creep เลนมังกรที
คิดจะไปไหน อ่ะได้แล้ว ซี่
Your team has destroyed a tower.
เทลจะได้ช่วยนะเทลนะเดี๋ยวแม่งมีปัญหาเฮ้ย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 เอ้ย
An enemy has been defeated.
ยอดเยี่ยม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 ไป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 
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดตายก่อนมั้งไอสัตว์เฮ้ยไปไหนไปไหน
Shut
ถอย
มานี่มานี่ไอ้เหี้ยเอ
down. An enemy has been defeated.
้ ย มันต้องอย่างนั้นสิเพื่อนมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นเอาไปไปต่อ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 
You have defeated an enemy.
กูกูขอเลือดเพิ่ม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 ไม่เพิ่มยิงต่อยิงต่อยิงต่อเอ้
Double kill. You have been defeated.
ย เอ้
An enemy has been
ย
ดีมาก
defeated.
ดีมาก
โจมตี Dark Slayer
Your team has destroyed a tower.
ดาร์กกูกราบ กราบเทลดาร์กไอสัตว์ดาร์กไอเหี้ย
Your team has destroyed a tower.
อ่ะโอเคไปไปเอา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 ป้อมไปเอาป้อมไปเอาป้อมไปป้อมไปป้อมไปเออป้อมไปป้อมไปมีเทลที่อุ่นใจชิบหายเลยท่านผู้ชมครับไอเอาเดี๋ยว มาเนยมาเนยมาอ่ะ
Your team has destroyed a
ถอย
จึ๊บจึ๊บอ่ะจึ๊บจึ๊บ
tower.
คิกซี่มันไม่มี damage นะแต่ไม่มี damage ตบตีป้อมนะแต่ถ้าดูดีๆคือมันช่วยนะคิกซี่อ่ะ
แสงสว่างนี้อาจชนะความมืดได้
ใช่ความมืดชนะทุกสิ่ง ผมไม่ได้เบียวแต่เป็นหนึ่งเดียว กับความมืดโอ้โห
Your team has destroyed a tower. Ultimate!
คิกซี่มึงก็โหดเกิน มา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 อยู่ไหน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 
Ultimate!
อยู่ไหนขอสักที ขอสักที
ปาร์ตี้นี้มันสนุกเหลือเชื่อจริงๆ
สนุกชิบหายเลยเว้ยยูฮู กูขอนะกูขอนะเอาละได้เวลา แจกป้อมเพื่อนและเลด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ป่าเพื่อนและอืมได้เลยได้เลยได้เลย ขอโทษนะเพื่อนนะแต่ป๊อปป๊อปแดงเป็นของข้าแล้วอ่ะเพื่อนป๊อปแดงเป็นของกูแล้ว นะป๊อปแดงมันเป็นของกูแล้วล่ะเพื่อนอืมอืมใส่ไปใส่ไปโอเคจัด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 โอเค เอาละเป็นของฝั่งกูแล้วเฮ้ยคิกซี่อย่าสิอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นไม่ให้กูเลยเหรอโอ้ยอุ้ยไปไหนมันนี่ไอ้สัตว์เอ้ย double kill อ้าวไอ้เหี้ย จิ้มจิ้มทิปจิ้มทิปก็ไม่จิ้มทิป
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่ะมามามา
An enemy has been defeated.
ulti มา ulti มา ulti มา ulti มาไอ้สัตว์มาเลย
Your team has destroyed a tower.
มา มายิงป้อมไอ้เหี้ยยิงคนยิงป้อมไอ้เหี้ยยิงป้อมยิงป้อมกูไปแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอ่ะมาเลยมาเลยเพื่อนมาเลยยิงป้อมไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโอเคเค
You have defeated an enemy.
วี้ยงแม่งเลยแม่งไอ้สัตว์
Victory!
จบไหม <laughs> จบใช่ไหม ไม่หนึ่งสองสามของผมอะ แต่กิกซี่นี่คือช่วยเยอะนะกิกซี่อะ แบกเยอะด้วยนะกิกซี่อะโอ้โห ที่สองครับ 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 โอเทลกินข้าวผ่านทูบระวังจะวูบไปรู้ตัวนะ โอ้โห นะ ก็มาดูเฉลี่ยเฉลี่ยผมว่าใครต่ำสุด นะฮะเป็นคิกซี่ผมแต่คิกซี่อ่ะมันพยายามแบบจะดันไปเลนอื่นด้วยนะฮะ ซึ่ง ขอหน้าละกัน <laughs> นะครับนะ โอเคผมแต่ถ้าดูเนี่ยดูดีๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่ออายาเตะนะที่ แจกกันเยอะเกิน นะฮะตรงนี้ที่จริงผมจะได้ จะได้คิวหกนะเพราะได้จะได้เลขหกหกนะครับนะประมาณนี้ผมส่วนอลิสกับผมกับเทลเนี่ยคือน่าจะไปด้วยกันทำให้ assist ได้เยอะนะครับนะตัวนี้อ่ะ item ในเกมก็ตามนี้นะครับนะประมาณนี้นะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็คืออ่าคนที่ได้ damage เยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นอ่าเทลครับผมรองลงมาก็เป็นโอเมนนะครับผมแล้วก็อันดับสามจะเป็นของคีร่านะครับส่วนคนที่รับตีนเยอะที่สุดคงไม่ต้องบอก นะ offlane อยู่แล้วล่ะ <laughs> นะครับนะส่วน assist นะครับผมอันดับหนึ่งจะเป็นเทลแล้วก็อลิสนะครับผมแล้วก็ต่อมาผมก็เป็นของโอเมนนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม นะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับผมสำหรับวันนี้ เอ้ย ไม่ไหวแล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับ เฮ้ย